เอาละครับท่านผู้ชมครับนะฮะหลังจากที่ท่านได้เห็นน้ำเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะสำหรับการฉีดโฟมไปแล้วเป็นอย่างไร นี่ครับท่านผู้ชมครับ น้ำได้ทำการหายไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าทำการฉีดโฟมไปแล้วนะฮะพอทำการฉีดโฟมอันนี้พอฉีดโฟมปั๊บมันลอยขึ้นทันทีเลย จากที่มันแบบว่าล้นมาเยอะๆนี่ฮะเป็นไงครับ ตูมขึ้นมาทันทีเลยนะครับและนี่แหละครับคือประสิทธิภาพของการฉีดโฟม ไปทางที่ห้องตอนนี้อยู่ที่ห้อง9แล้ว นะ8ห้องแล้ว9แล้วทั้งหมด11ห้องเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะทางนู้นฮะที่ทำการฉีดใหม่ ตอนนี้หลามากำลังจะมาแล้วครับมาแล้วครับ กำลังขึ้นแล้วครับ เข้ามาแล้วครับอุดแล้วครับผมโอ้ย นี่ครับท่านผู้ชมครับอันนี้สำคัญที่สุดนะฮะที่ คนที่อยู่บนน้ำนี้จะต้องทำการปิดรอยนะฮะไม่ให้โฟมออกมามากกว่านี้นะครับและเราจะไม่ทิ้งโฟมในแม่น้ำเด็ดขาดนะครับผมเพราะว่าโฟมนี้จะสลายตัวได้ยากมากๆนะฮะแต่การแข็งตัวเขาอยู่ประมาณไม่เกิน30 วินาทีนะครับ นะติดตามตรงนี้นะครับผมบอกไว้เลยว่า มันเป็นช็อตที่สำคัญที่สุดนะฮะและก็ไม่ค่อยมีใคร นะได้เห็นในตรงนี้นะครับ สำหรับการฉีดทุ่นนะและทำการอุด นะไม่ให้ทุ่นนี้นะหรือโฟมนี้กระเด็นออกมาได้ 3 2ไปพุทนะฮะท่านผู้ชมนะนี่คือจุด ไคลแม็ก peak สุดๆนะฮะ exclusive นะฮะผมนะบอกไว้เลยนะครับว่า พอมันขึ้นมานะฮะเราต้องทำการอุดให้ไวที่สุดนะครับ
นี่
สำคัญที่สุดเลยครับ
เชื่อมโคตรเก่งเลยอ่ะ
โคตรเก่งเลยเชื่อมเมื่อคืนเหรอ เชื่อมยันตี 5เนี่ย นะนี่อุดเรียบร้อยแล้วฮะท่านผู้ชมครับ นี่ครับนะโฟมมันก็จะออกมาอย่างนี้ เห็นไหมครับ
มาเต็มรูพอดี
เต็มพอดีเลยไม่ล้นเหมือนแบบเมื่อกี้นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทุ่นที่9ทุ่นที่10นะส่วนอีกทุ่นหนึ่งสุดท้ายแล้วไอ้นี่ทุ่นเดียวกัน11แล้วใช่ไหม ท่านผู้ชมคงเห็นแล้วนะฮะสำหรับการที่ผมลงน้ำไปเพื่อทำการช่วยทีมงานในการอุดโฟมไม่ให้แบบว่าออกมา แน่นอนครับนะโฟมมันจะเหมือนลาวาครับท่านผู้ชมครับมันจะไหลออกมาแล้วให้สู่ริมน้ำคลองเนี่ยถ้ามันลอยไปเรื่อยๆไม่มีวันสูญสลายต้องใช้คำนี้มันอยู่กันเป็น10 ปี นะครับนับภาษาอะไรถ้าไปอยู่ในทุ่นแล้วมันก็ต้องลอยอยู่ในนี้นะนานๆเป็น10 ปีจนท่านลืมผมเลยครับ วันนี้ผมต้องขอขอบคุณนะฮะสำหรับ SCG ปูนซีเมนต์ไทย ที่นะครับอยู่คู่คนไทยมาโดยตลอดวันนี้ผมดีเจบอมจ๊กมกนะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับในช่องจ๊กมกTV และพบกันใหม่ฮะว่าเราจะไปเจอกันที่ไหน และเจอกันนะครับ
กดติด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 แล้วก็กดถูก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 